เฮ้ย นี่มันเป็นหัวโปรเจคเตอร์เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยนี่เอ้ยนี่มัน Skibidi คุณตานี่นะ
Skibidi อยู่ในห้อง
Skibidi อยู่ในห้องน้ำเหรอ
แปลกๆจังเลย Skibidi อยู่ในห้อง
เฮ้ย Skibidi มาตรงนั้น เฮ้ย มันทิ้งอะไรลงมาเนี่ย เฮ้ยเปา เนี่ย Skibidi ทิ้งอะไรลงมาก็ไม่รู้อะ เฮ้ยลองดูลองดูแกะดูก่อน เฮ้ย มันเป็นลายแทงขุมสมบัติเหรอไหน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 ดูดิ ห้องนอนเรา อันนี้กลางบ้านอันนี้โรงรถอันนี้ห้องน้ำอันนี้โรงครัว อันนี้ศาล แล้วมันมีอยู่ตามจุดต่างๆเต็มไปเลยอะ
อันนี้เราไป
เอาตัวไหนก่อนเอาตัวไหนก่อน
ตอนนี้
อ๋ออ๋ออ๋อมันอยู่ในโรงรถเราเหรอ ไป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  ไหนไหนไหนเฮ้ยเจอแล้วเราตัวแรกอะเฮ้ย ไหนไหนไหน
ดูนะที่หนู
โอ้โหนี่ของเก่าอันนี้มันเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมาเหรอ โอเคโอเคไปอันไหนอันไหนพาเพื่อนๆไปจะดูตัวไหนต่อก็นี่นี่นี่ตัวเนี้ยเห็นไหม
Skibidi เอาตัวนี้
มันอยู่มันอยู่ข้างบ้านเราฝั่งนี้เอาไปดูดิ ตามไปครับเพื่อนๆพอทิ้งไว้นะ
ทีนี้ต้องเก็บ
โอเคโอเค
ห้าทีมเลย
ตามเจ้าเปาไปนะครับคือลายแทงอันเนี้ยมันน่าจะมี Skibidi หล่นอยู่เฮ้ยเปาเปาเปาเพราะว่าแถวแถวนี้แหละนะเห็นไหมมันอยู่ข้างบ้านอ่ะ ก็ต้องแถวแถวนี้ลองดูข้างใต้ดิมีไหม มีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเหรอ นี่นี่เฮ้ยเป็น Skibidi หัวตำรวจอะ
งั้นเก็บไว้ก่อน
โอเคเก็บไว้ก่อนไปมีไหมเนี่ยอันนี้อยู่ตรงศาลอะ ไปดูดิ
ถ้าเป็นนะ
โอเคโอเคโอเคไปดูดิ
ปีศาจ
เออตรงศาลเราอะมีไหมอะ โอเคโอเคตามเจ้าเปาไปครับ เจอไหม เฮ้ย
โกเว่น
เป็น ที วี Woman เหรอ เฮ้ย จริงด้วยเอาดูดูอีกดูอีกมีอะไรอีก
บิ๊กคาเมล่าหัว
เฮ้ยอันนี้มันอยู่ในบ้านเฮ้ยนี่นี่นี่ อันนี้เป็นหัวโปรเจคเตอร์เพื่อนๆอยู่หน้าบ้านเรา Speakerman สีขาวอะ
งานช่าง
มันต้องอยู่แถวแถวหน้าบ้านเรานี่แหละเปาไปดูดิ ไปดูหาสองตัวนี้ก่อน เฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยเปาเปา พอเห็นแถวแถวต้นไม้เนี่ยมันมีอะไรกระดุกกระดุก มีไหมมีไหม เฮ้ย นี่มันเป็นหัวโปรเจคเตอร์ไปเฮ้ยนี่นี่นี่ Speakerman สีขาวอะ อยู่หน้าบ้านเหมือนกัน เพราะว่าต้องอยู่แถวแถวนี้แหละ เฮ้ยเปาดูหน้าบ้านก่อน ตามใต้ต้นไม้มีไหมตามใต้ต้นไม้มีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยเป็นอะไร เฮ้ย Speakerman สีขาวว่ะเพื่อนๆ
อย่าไป
เฮ้ยนี่มันไฟเขียวไฟแดงนี่นะ มัน speaker ไฟเขียวไฟแดงอะเฮ้ยนี่นี่มันเป็น ซีดีหัวสีขาว
นี้ก่อนไหม เอาตัว
เอาตัวนี้ก่อน ไป ย่องมาครับเพื่อนๆเจอไหมครับ Skibidi ทางนู้นมีไหม
กิบิดี้ตา
มีไหมล่ะมีไหมล่ะ
กิบิดี้ตา
เออ Skibidi คุณตาเหรอ
ใช่
ไหนไหนไหนพ่อดูดิ
เนี่ยมันเหมือนคุณตาไปอ่ะ
Skibidi คุณตาแถวๆนี้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ข้างบ้านเราอะ
มันเหมือนสกิบิดี้ตาทอยเลต
ไหนไหนไหนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยนี่เอ้ยนี่มัน Skibidi คุณตานี่นะ เฮ้ยตัวถัดไปเป็น ไททันทีวี เฮ้ยไททันทีวีแมนอะ
มันไม่ใช่มันทีวี
มาครับ
woman girl แบบแบบอะไรแบบ
แบบล้างอัปเกรดเหรอ
ไม่ใช่มีสอง
เฮ้ยแถวๆนี้แหละมันอยู่ข้างบ้านเจ้าเปา
แปลก
ไหนอะไหนอะ
นักสืบตอนนี้
นักสืบนักสืบต้องสำรวจแล้วล่ะ
ตอนนี้นักสืบหาไม่เจอของเล่นตายเนี่ย
เฮ้ย ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เจอไหมเจอไหม เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อะไรอะ อะไรดำๆอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ทีวีวูแมน
เอาไปดิเอาเอาตำรวจตำ
ที่ไหนดูดิ มันอยู่ในห้องน้ำ
น้ำเจอ
อ๋อไปเร็วไปในห้องน้ำไป ดึงมาดึงมา
ดึง สงสารหลังคา
จุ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 ในห้องน้ำในห้องน้ำในห้องน้ำตามไปตามไปตามไป ฮึบ
แปลกๆจังเลย Skibidi อยู่ในห้อง
Skibidi อยู่ในห้องน้ำเหรอ
แปลกๆจังเลย Skibidi อยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ยนี่ไง Skibidi หัวเลื่อยที่เหลือเหมือนจะอยู่ในบ้านนะเห็นไหมเนี่ยมันบอกว่ากลางบ้านเลย ไปไปไปครับ
ดีบอกเอาทีวี
ตามเจ้าเปาไป ไปดู ไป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  โอเคครับ
อย่างนี้แหละ
อุ้ยเอาละครับ อีกสองตัวเจ้าเปาจะเจอหรือเปล่า
เนี่ยอันเนี้ยเหรอ
อืม นั่นมัน iPad ปะโถเอ้ย เฮ้ยเจอเจอเหรอ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
ก็เหมือนทีวีวูแมนเราใช่ไหม
ไททันคาเมล่าแมน
แล้วก็มีกล้องอีกห้าอีกหกอัน
ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคโอเคยังยัง
นี่ ก็เหมือนทีวีวูแมนของเราอะ
ใช่ใช่
ทีวีตัวเนี้ย
อ๋อเหมือนทีวีวูแมนตัวนี้อ่ะเฮ้ยตัวนี้ไททันกล้ามใหญ่อ่ะ
เราก็มีแล้วนี่
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านตัวนี้มันอยู่ในบ้านเนี่ยเอ้าทางนู้นทางนู้นทางนู้นดูดิ แถวๆนู้นมีป่ะ
ง่ายจังเลย
เฮ้ย นี่ไงเราได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วเพื่อนๆคราวนี้เราเหลือตัวไหนอะตัวนี้ตัวสีขาวเหรอ
อีกหนึ่ง แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้เราได้ไปแล้วตัวนี้เราได้ไปแล้วเออตัวนี้เราก็ยังไม่ได้
ตัวนี้ สองตัว
โอเคไป มันอยู่ในโรงรถเหมือนกันอันนั้นนะ
งั้นไปหาสติเอาสกิบิดี้ขาวตัวนั้น
โอเค
ลงรถน่าจะไปตรงนั้น
นี่อยู่แถวแถวจักรคุณย่าเปล่าก็ไม่รู้อะ ดูดิ
โอ้โหทำไมมากะ
โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยอะเฮ้ยเปาเราเหลืออีกตัวนึงดิตัวเนี้ย
เออ
เป็น Skibidi ฟันทองมันอยู่ตรงศาลเฮ้ยเมื่อกี้ตอนที่เราไปศาลเราหาไม่เจอ
เออ
โอเคโอเคไปดูไปดู
งั้นก็ไปดูอีก
ไปดูอีกรอบนึงไปดูอีกรอบนึงกี้เราลืมไปอีกตัวหนึ่งอะเฮ้ยไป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 โอเคโอเคเจอไหมเจอไหมเจอไหมข้างหน้าศาลมีไหมไม่มีเลยอะข้างหลังศาลนะอยู่บนศาลเลยเหรอโอเคโอเคยังไปดูยังไปดูด้านหลังไหนไหนไหนมีไหมมีไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้พอมาดูแถวนี้ยังมีเปล่าเจอไหม
ไม่เจอขาวขาว
หรอไหนลงมาดูข้างล่างนะลงมาดูข้างล่างหาดิลองดูดีๆจะเจอไหมเนี่ย
อ้าว
Skibidi อีกตัวหนึ่งอะ
อ้าว
แย่แล้ว
อ้าว
แย่แล้ว
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยพอเจอพอเจอเนี่ยนี่ไงเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้อะ
งั้นเราไปแกะกัน
เฮ้ยเป็นคุณลุงสีทองอะ
เราไปแกะกัน
โอเคโอเคโอเคไปครับเดี๋ยวเราไปแกะกันครับเพื่อนๆโอเคเราจะมาแกะ Skibidi ที่เราได้มาใหม่ใช่ไหม
อัน อันนี้อันที่หนึ่งเราจะมีตัวใหญ่อะ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือชุดแรกสุดเลยที่เจ้าเปาได้มาครับอันนี้จะเป็นเซตแรกที่เจ้าเปาได้มาอันแรกเลยมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับอ๋อมีทั้งหมดแปดตัว
อันนี้ สกิบิดี้และข้างหน้าเราจะมารีวิวพันตัว
โอเคก็คือเนี่ยเราไปตามหา Skibidi ได้ครบแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามารีวิว Skibidi กันว่ามี Skibidi อะไรบ้างที่เราจับมาได้โอเค
งั้นรีวิวตอนนี้เลยไหม
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิอ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์เจ้า paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับอย่าลืมมารีวิวกันนะเพื่อนๆบ๊ายบาย